ท่ามกลางสภาวะมลพิษและปัญหาสุขภาพที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นในปัจจุบัน ทั้งจากฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ PM 2.5 การปนเปื้อนของสารเคมีตกค้าง รวมทั้งพฤติกรรมการดำเนินชีวิตที่ไม่เหมาะสม สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงตระหนักถึงความสำคัญของการแพทย์เชิงป้องกัน และการดูแลสุขภาพของประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่เข้าถึงการรักษาได้ยาก ทรงออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว เพื่อออกให้บริการแก่ประชาชนทั่วประเทศ พร้อมทั้งทรงส่งเสริมการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์ โดยเฉพาะการศึกษาพืชสมุนไพรไทย เพื่อพัฒนาเป็นยารักษาโรคที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัย และเข้าถึงได้ในราคาย่อมเยา ซึ่งนับเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน พระองค์ยังทรงเป็นผู้นำสำคัญในการผลักดันแนวคิดสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health ซึ่งบูรณาการสุขภาพของคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม ให้เชื่อมโยงกันอย่างสมดุล เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับโรคอุบัติใหม่ และสร้างสุขภาวะที่มั่นคงในระยะยาว พระกรณียกิจด้านสาธารณสุขและวิทยาศาสตร์ที่ทรงบำเพ็ญอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องในนาม เจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ อันเป็นที่เทิดทูนในวงการวิทยาศาสตร์ ทั้งในและต่างประเทศ สำหรับการประชุม TX Symposium of the Chemistry of Terpene Essential Oil and Aromatic ซึ่งเป็นการประชุมวิชาการเฉพาะทางด้านเคมีของเทอร์พีน น้ำมันหอมระเหย และสารประกอบที่มีกลิ่นหอม ได้เริ่มขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2500 เพื่อเป็นเวทีทางวิชาการสำหรับนักวิจัยและผู้ประกอบการในสาขาที่เกี่ยวข้องกับเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและได้ขึ้นเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องจนถึง การประชุมนี้ได้การสนับสนุนจากสมาคมวิชาการของประเทศญี่ปุ่นได้แก่ The Chemical Society of Japan The Pharmaceutical Society of Japan The Japanese Society of Pharmacognosy และ Japan Oil Chemist Society ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการประชุมในฐานะเวทีวิชาการระดับนานาชาติที่มีบทบาทสูงสุดด้านกลิ่น เทอร์พีน และน้ำมันหอมระเหยในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 69 ระหว่างวันที่ 1-4 พฤศจิกายน ณ มหาวิทยาลัยโทกุชิมะบุนริ จังหวัดโทกุชิมะ โดยมีหัวข้อการประชุมหลักครอบคลุมเคมีของน้ำมันหอมระเหย เคมีของเทอร์พีนอยด์ เคมีชีวภาพ และวิทยาศาสตร์กลิ่นและรส ซึ่งเป็นเวทีสำคัญที่รวมนักวิจัยจากหลายประเทศทั่วโลกมาร่วมประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ประธานจัดการประชุมในปีนี้คือ ศาสตราจารย์ดร.โยชิโนริ อาซากาวะ นักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งที่มหาวิทยาลัยโทกุชิมะบุนริ โดยมีผลงานโดดเด่นในระดับนานาชาติ ด้านการศึกษาสารจากพืชมอสและลิเวอร์เวิร์ต และมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการด้านเคมีของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติและน้ำมันหอมระเหย ร่วมกับนักวิจัยทั่วโลก ในโอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี จะทรงรับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญเกียรติยศ TAC Award จึงนับเป็นเกียรติยศสูงสุดและเป็นที่ประจักษ์ถึงพระปรีชาสามารถในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงอุทิศพระวรกาย เพื่อการพัฒนาองค์ความรู้ ด้านเคมีธรรมชาติและสุขภาพของมนุษยชาติ นับเป็นอีกบทบาทสำคัญแห่งพระกรณียกิจที่ทรงสร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน และส่งเสริมภาพลักษณ์ของวงการวิทยาศาสตร์ไทยให้ก้าวสู่เวทีนานาชาติอย่างสง่างาม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันนี้เวลา 9:13 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นเป็นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการรางวัลนานาชาติมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์และคู่สมรส เยี่ยมชมการดำเนินงานของโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยตำบลคลองตาลอำเภอศรีสำโรงเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของจังหวัดสุโขทัยเปิดเมื่อปี 2491 ปัจจุบันเป็นโรงพยาบาลขนาด 307 เตียง มีแพทย์เฉพาะทางครบทุกสาขาและเป็นแหล่งผลิตแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารสิริวรารักษ์เพื่อพัฒนาคุณภาพด้านการแพทย์และสาธารณสุขรองรับผู้ป่วยในพื้นที่ให้เข้าถึงการรักษาอาทิกลุ่มงานรังสีวิทยาศูนย์โรคไตครบวงจร รองรับผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังระยะสุดท้ายที่ต้องฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมวันละกว่า 60 คน มีทีมสหสาขาวิชาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยทุกตำบลในอำเภอศรีสำโรงกลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกเน้นผ่อนคลายบรรเทาปวดเป็นการส่งเสริมสุขภาพแบบองค์รวมควบคู่แผนปัจจุบันด้วยภูมิปัญญาไทยผลิตยาสมุนไพร พร้อมกันนี้ได้ติดตามการดำเนินงานของโรงพยาบาลสุโขทัยเปิดปี 2506 มี 30 เตียง ปัจจุบันยกระดับเป็นโรงพยาบาลขนาด 320 เตียง ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ทั้งการรักษาส่งเสริมป้องกันและฟื้นฟูสุขภาพ มีแผนกเวชศาสตร์ การกีฬา แผนกระบบหัวใจหลอดเลือด แผนกระบบประสาทและสมอง ช่วยให้ผู้ป่วยได้รับการวินิจฉัยรักษาและฟื้นฟูครบวงจร ลดความเสี่ยง มีโอกาสรอดชีวิตและมีคุณภาพชีวิตดียิ่งขึ้น โรงพยาบาลสุโขทัยยังร่วมมือกับโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยและสถาบันพระบรมราชชนก จัดตั้งศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาชั้นคลินิก เพื่อเป็นศูนย์กลางวิชาการทางการแพทย์ ฝึกอบรมและการวิจัย ยกระดับคุณภาพบริการด้านสุขภาพให้มีมาตรฐานสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป เวลา 13:30 น.นำคณะกรรมการไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑสถานชาติรามคำแหง อำเภอเมืองสุโขทัย กรมศิลปากรจัดสร้างขึ้นในบริเวณเมืองโบราณสุโขทัย เพื่อเก็บรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญของชาติ หลังจากที่กองโบราณคดีกรมศิลปากร สำรวจ ขุดแต่ง และบูรณะโบราณสถานเมืองโบราณ เมื่อปี 2496 ภายในพิพิธภัณฑ์ประกอบด้วยอาคารอนุสรณ์ลายสือไทย จัดแสดงนิทรรศการภาพเรื่องสุโขทัย สุโขทัย อดีตและปัจจุบัน แสดงถึงเรื่องราวเกี่ยวกับเมืองสุโขทัยในด้านต่างๆ ตั้งแต่ก่อนการสถาปนาอาณาจักรสุโขทัย จนถึงการพัฒนาเมืองสุโขทัยให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ ใช้แผนที่โบราณและปัจจุบันแบบ3มิติ จำลองผังเมืองสุโขทัย และเรื่องราวการอนุรักษ์ ฟื้นฟูบูรณะเมืองโบราณสุโขทัยให้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ จนได้รับการยกย่องจากองค์ยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม ร่วมกับเมืองโบราณศรีสัชนาลัยและกำแพงเพชร ส่วนอาคารพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง จัดแสดงโบราณวัตถุที่ได้จากการสำรวจทางโบราณคดี การขุดแต่งโบราณสถานในจังหวัดสุโขทัยและจังหวัดใกล้เคียงเขตภาคเหนือตอนล่าง ที่แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการและความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมในอดีต ตลอดจนโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุ ที่พระบาทวัตถาจารย์ พระราชประสิทธิคุณ อดีตเจ้าอาวาสวัดราชธานีและเจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย อนุญาตให้เคลื่อนย้ายจากพิพิธภัณฑ์ในวัดราชธานีมาเก็บรักษาและจัดแสดง ส่วนระบบชลประทานในอดีต มีการผันน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำสริพงษ์หรือทำนบพระร่วง ผ่านคลองเสาหอ มาใช้ในเมืองโบราณสุโขทัย หรืออุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยในปัจจุบัน อาคารปูนปั้นประติมาคารจัดแสดงประติมากรรมปูนปั้นที่ใช้สำหรับประดับตกแต่งปราสาท เจดีย์ วิหาร และอาคารต่างๆ ที่พบจากโบราณสถานในเขตจังหวัดสุโขทัยและใกล้เคียง ส่วนจัดแสดงกลางแจ้ง จัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุขนาดใหญ่ โบราณสถานที่เหลือเพียงส่วนฐานที่ได้รับการขุดแต่งและบูรณะเมื่อปี 2544 อีกทั้งการจำลองเตาเผาเครื่องสังคโลกแสดงให้เห็นรูปแบบและกรรมวิธีการผลิตเครื่องสังคโลกสุโขทัย และอาคารไม้โถง จัดแสดงโบราณวัตถุ ศิลปะวัตถุ วัตถุทางชาติพันธุ์ เช่นวิหารจำลอง เกวียน เรือสำปั้น อุปกรณ์เกี่ยวกับการทำนา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติรามคำแหง กรมศิลปากรจัดตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และประกาศพระอัจฉริยคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระมหากษัตริย์ในพระราชวงศ์พระร่วงพระองค์ที่ 3 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดเมื่อปี 2507 จากนั้นผู้แทนพระองค์นำคณะกรรมการทัศนศึกษาอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งได้ประกาศให้เป็นมรดกโลกเมื่อปี 2534 เมืองสุโขทัยในอดีตได้ขุดระพังหรือคลองเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้หน้าแล้ง มีสถานที่สำคัญอาทิวัดมหาธาตุ เป็นวัดหลวงประจำกรุงสุโขทัย มีโบราณสถานเช่นเจดีย์ประธานวิหาร มณฑปอุโบสถ และเจดีย์ราย 200 องค์ เจดีย์ประธานของวัดบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ รอบเจดีย์ประธานมีเจดีย์บริวาร 8 องค์ โดยวัดมหาธาตุเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปสำริด ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้อัญเชิญไปประดิษฐานที่วัดสุทัศน์เทพวราราม พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช พระราชทานนามว่าพระศรีศากยมุนี นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปยืนขนาดใหญ่สูง 18 ศอก นามพระอัฏฐารส ส่วนเตาทุเรียง เตาเผาเครื่องสังคโลกพบมากกว่า 60 เตา สร้างจากอิฐเผาไฟ เพื่อผลิตเครื่องปั้นดินเผาเคลือบสี และเขียนลายใต้เคลือบสีดำ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอุตสาหกรรมเครื่องปั้นดินเผาหรือสังคโลก สินค้าส่งออกที่สำคัญในสมัยสุโขทัย วัดพระพายหลวงเป็นศูนย์กลางของชุมชน โบราณสถานเก่าแก่ที่สุดของวัดคือพระปราง3องค์ เป็นปรางประธานของวัด ด้านหน้าวัดเป็นอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปูนปั้น4อิริยาบถ คือนั่ง นอน ยืนเดิน จากนั้นเดินทางไปวัดศรีชุม มีอาคารที่ประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยขนาดใหญ่ ขนาดหน้าตักกว้าง 11 เมตร เชื่อกันว่าชื่อพระพุทธรูปเรียกตามที่ปรากฏในศิลาจารึกหลักที่ 1 ว่าพระอัจนะมีความหมายว่าผู้ไม่หวั่นไหว ได้บูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ราวปี 2496 ถึง 2499 โอกาสนี้ฟังบรรยายเรื่ององค์ความรู้ใหม่ในประวัติศาสตร์และโบราณคดีสุโขทัย คณะกรรมการรางวัลนานาชาติ มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลในพระบรมราชูปถัมภ์ดำรงตำแหน่ง 3 ปี จัดประชุมเดือนตุลาคมของทุกปี เพื่อพิจารณาผู้ที่ได้รับเลือกแล้ว จากคณะกรรมการที่ปรึกษาทางวิชาการ ที่เสนอรายชื่อผู้ที่ผ่านการพิจารณาเป็นขั้นสุดท้าย โอกาสนี้วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยจัดการแสดงระบำเทวีศรีสัชนาลัย การแสดงพื้นบ้านเทพทองสุโขทัย และการแสดงละครบทพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 เรื่องพระร่วงตอนขอมดำดิน การแสดงทั้ง 3 ชุดนี้ช่วยถ่ายทอดเอกลักษณ์และความงดงามของนาฏศิลป์ไทย ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชาติไทย เชื่อมโยงถึงจังหวัดสุโขทัย ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดอารยธรรมไทย และศิลปะดั้งเดิมที่รุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ วันนี้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีรับมอบเงินโดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนมูลนิธิ ที่สำนักงานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ จากมูลนิธิหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล โดยหม่อมราชวงศ์เบญจาภาไกรฤกษ์ประธานกรรมการมูลนิธิและคณะ เพื่อนำไปช่วยเหลือทางด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษา ตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิ ซึ่งเป็นรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดแสดงแซ่ซ้องทศมสยามิน นาฏศิลป์ไทยตะวันตก เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา มูลนิธิหม่อมเจ้าพิจิตรจิราภาเทวกุล ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอ เจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดี ร่วมกับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ยัง รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกาจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระปฐมบรมกษัตริยาธิราช แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พุทธศักราช 2568